สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 6 นะครับเป็นการนำเสนอเลขดับ 40 ชุดนะฮะระหว่างอาจารย์ศศิมาและอาจารย์พิมพ์ใจนะครับ ดับได้ทั้ง 6 ประตูนะครับสำหรับงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 ครับ ดูได้ตามภาพแคปหน้าจอรับไว้พิจารณาด้วยนะครับ ต่อไปก็นำเลขผัง 120 ชุดไม่มีเลขเบิ้ลนะครับ ไม่รวมเลขเบิ้ลนะครับ ก็นำมาตัดออกไปนะครับ ขีดเดียวดับได้ท่านเดียวนะครับ 2 ขีดดับได้ 2 ท่าน ส่วนระบายสีนั้นเป็นชุดเลขเด่นที่ไม่ได้ถูกตัดออกไปนะครับ ต่อไปก็จะนำเลขเด่นที่ถูกตัดออกไปนะครับ ก็ดูได้ตามภาพนะครับ งวดนี้อาจารย์ศศิมาให้เด่น 2 3 4 ท่านบอกว่ามาตัวหนึ่งครับ ผมก็เลยวงที่มีเลข 2 เลข 3 เลข 4 เอาไว้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ หากท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ช่วยกดติดตามนะครับ แล้วก็ช่วยกดกระดิ่งเพื่อ ให้ท่านรับรู้ข้อมูลเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเพื่อรับรู้ข้อมูลไปอย่างรวดเร็วทันต่อเวลานะครับ EP นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม